สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของนางฟ้าทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาเย้ยไอ้เงิบมันนะคะ มันเงิบอีกตามเคยนะคะ เอฟ ซี เงิบเรื่องอะไรคะ นี่แหละค่ะ มันไม่ไปทบทวน มันไม่ไปดูก่อนนะคะ ว่าสิ่ง สิ่งที่ลุงพลเนี่ยนะคะ ออกมาพูดอะไรบ้าง มันไม่ดูนะคะ คือมันโง่อะ สงสัยมันไม่มีมือขวาเอ๊ะ กูเห็นบอกว่ามีศูนย์ศูนย์เก้าไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมึงโง่โง่วะไอ้เงิบ กูถามมึงหน่อยสิ นะ มึงเห็นหรือยังอะ ว่าลุงพลก็ออกมาตอบโต้มึงยังไงบ้างอะ ฮะ ร้องเรียนหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ได้ยินหรือยังหูอะ นะ ร้องเรียนอยู่ได้อะ นะ เป็นมีปมด้อยเหรอ คนอย่างมึงอะ มีปมมากหรือเปล่าอะ ถามหน่อยสิ ออกมาร้องเรียนเขาว่า ผมไม่ยอมนะคะ ผมไม่ยอมนะคะ เอฟ ซี นะ จะให้อ่ะจำเลยอ่ะ จำเลยสองแปดแปดเนี่ยนะ มาเดินแบบ จะให้จำเลยสองแปดแปดมาเป็นพระเอกหนัง มันไม่เหมาะสม ทำให้พื้นที่สกลนครเสียหาย ผมจะต้องออกมาปกป้องสังคมไทยเรา ทุย เหรอจ้าเงิบ เงิบไปกันใหญ่แล้วอ่ะ นะ กูว่ามึงน่ะไปเป็นผู้กำกับดีกว่าไหมอ่ะ ถ้าเป็นผู้กำกับน่าจะดีนะ คนอย่างมึงอ่ะ ไม่ต้องมาเป็นหรอกทนวยควยอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หืม เพราะว่ามึงรู้ก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ ตัวลุงลุงยังไม่รู้เลยว่าลุงเขาให้ลุงพลไปเป็นพระเอกหนังอ่ะ นะ ลุงพลยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เมื่อวานมึงฟังยังอ่ะ มึงฟังยังอ่ะเงิบ เงิบแล้วเงิบอีก เงิบ เงิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เงิบได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปร้องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถูกถีบกลับไปทุกครั้งนะคะ นะ ไม่รู้จักอายเป็นกูนะคงจะมุดดินหนีแล้วอะ แต่ไอ้เหี้ยนี่หน้ามึนอะ มึนจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะ มีการบอกว่าโหผมจะออกมาปกป้องสังคม ผมจะออกมาปกป้องชาวสกลนคร ที่ทำให้จำเลยสองแปดแปดเนี่ยจะต้องมาเล่นหนังนะ มาเป็นพระเอกหนัง เพราะมันไม่สมควร มันไม่เหมาะสมกับจำเลยสองแปดแปดไอ้ควาย แล้วมันเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ ลุงถามไงว่ามึงอะรู้ได้ไงว่าเขามาเชิญกู ตัวกูยังไม่รู้เรื่องเลยอะ มึงรู้มาจากไหนอะ อ๋อ มึงมีอ่า ศูนย์ศูนย์เก้าคอยประกบมึงอยู่ กูว่าศูนย์ศูนย์เก้ามึงต้องเป็นควายแน่เลยอะ เพราะว่าไม่กองข่าว นะ ศูนย์ศูนย์เก้ามึงไม่กองข่าวนะ มึงไล่ออกไปได้เลยนะ อยู่ในแกงไม่ได้หรอกโง่เป็นควายขนาดนั้นน่ะ ข่าวไม่ได้กอง เข้าใจหรือเปล่า นะลุงพลน่ะเขาเป็นคนสกลนครเต็มตัวนะคะไม่เหมือนมึงหรอกนะก็ได้ยินว่าได้ยินข่าวว่ามันเป็นอะไรนะแซ่แซ่อะไรเนี่ยแซ่อะไรแซ่ที่ฟาดตัวเวลาขึ้นอยู่บนเตียงใช่ไหมหรือไงนะแซ่อะไรวะแซ่ลีเหรอโอ้โหนามสกุลแซ่ลีนะมึงไม่ได้เป็นชาวสกลนครนะแล้วมึงมาเสือกอะไรกับคนชาวสกลนครวะกูงงอะนะลุงพลน่ะนั่นแหละของแท้และแน่นอนเกิดมาก็เป็นชาวสกลนครเลยแต่มึงอ่ะเกิดมาเป็นลูกของคนแจ๊กไงนะแต่ลุงพลน่ะเป็นลูกคนสกลนครเป็นคนไทยแล้วมีบ้านอยู่ที่สกลนครคลอดอยู่ที่สกลนครบ้านเกิดเมืองนอนได้ยินบ่หูอ่ะหรือว่าเป็นคนโง่ฮะมึงจะออกมาไล่เขามึงไปคิดดูดีๆนะพื้นที่สกลนครน่ะเป็นบ้านเกิดของลุงพลแต่คนที่มึงมาอาศัยน่ะเป็นบ้านของเมียมึงไอ้ไฟโง่และอย่าอวดฉลาดสิเงิบตลอดนะคะ เอฟ ซี นะมีทำเป็นเก่งนักโอ้โหเป็นไงล่ะโดนลุงพลจัดไปซะฉากใหญ่เลยนะเจ็บไหมจี๊ดนะจี๊ดเข้าไปในกระดูกดำเลยอะนะโง่นะไอ้ไฟร้องหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอเห็นไหมล่ะลุงพลออกมาตอบโต้กูไม่รู้อะไรเลยนะมึงเสือกจะร้องจะฟ้องทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยลุงพลยังไม่รู้เลยมันเกิดอะไรขึ้นนะผู้กำกับเนี่ยนะเขามาเขาอยากให้ลุงพลเนี่ยมาปรึกษาเฉยๆเรื่องทุนเข้าใจว่าหูนะเรื่องทุนเขาไม่มีทุนจะลงทุนเขาก็เลยมาปรึกษาได้ยินบ่หูอ่ะเออสมน้ำหน้าโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากหน้าขำอ่ะนี่เหรอวะกูถามหน่อยจะไปเป็นผู้นำคนเนี่ยขนาดข่าวมึงยังไม่กองเลยอ่ะพอมึงรู้มาแค่คำเดียวว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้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 จำเลยสองแปดแปดเนี่ยมันจะไปเป็นดาราหนังด้วยมีผู้กำกับเนี่ยนะมันเป็นแมวมองนะไอ้ศูนย์ศูนย์เก้ามารายงานให้มึงฟังแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหแค่นั้นเองนะคะ เอฟ ซี ค่ะโอ้โหตื่นตระหนักใหญ่เลยโอ้ไม่ยอมนะออกมานั่งไลฟ์สดมาแพร่มน้ำลายใหญ่เลยนะคะทั้งๆที่มันยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงมันไม่ไปสอบถามก่อนหรอกนะคะ เอฟ ซี ไอ้คนพันนี้นะมันมาถึงมันก็มาขึ้นไลฟ์สดเลยเพื่อจะเรียกร้องเรตติ้งนะคะเนี่ยระวังเถอะ เอฟ ซี เนี่ยนะ เอฟ ซี เขารู้ว่ามึงโง่เป็นควายค่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ถอนตัวแล้วเผลอๆนะตอนนี้เนี่ยเขาถอนตัวย้ายเปลี่ยนชื่อมาอยู่กับลุงพลหมดแล้ว เอฟ ซี พวกมึงอ่ะกูจะบอกให้ ส่วนที่เหลือก็เป็น เอฟ ซี ควายๆนั่นแหละที่อยู่กับมึงอะได้ยินบ่หูอะไอ้เงิบนะเงิบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เอฟ ซี ค่ะไปฟังลุงพลแล้วโคตรตลกอะนะไอ้ควายมึงจะร้องเรียนขาโคตรพ่อโคตรแม่อะไรมึงนักหนาล่ะนะคำกิ้งอ่ะจริงๆอ่ะลุงพลพูดถูกนะฮะตัวกูกูยังไม่รู้เรื่องเลยว่ากูจะไปเป็นพระเอกเรื่องอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยมึงไปแล้วนะมึงวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วลุงพลยังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ข้างหลังอยู่เลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเออแต่ไอ้นี่แม่งนำข่าวไปแจ้งนะข่าวมั่วไม่มั่วมึงไม่ไปดูก่อนเลยนี่แหละนะนี่เหรอการที่จะไปเป็นหัวหน้าผู้นำคนการที่มึงจะไปเป็นสสหรือว่าจะไปเป็นสสก็คือสสคืออะไรนะสสก็คือเสียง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 ก็คือตระกูลของมึงไงเสียงเสียง <laughs> ตระกูลจีนไม่ใช่เหรอมึงเกิดตระกูลจีนแต่มึงจะมาอยู่สกลนครสกลนครมันก็เป็นบ้านของลุงมีการจะมาไล่ลุงออกจากพื้นบ้านเขาอีกนะพื้นบ้านพื้นตำบลของเขาไอ้ควายนี่โง่จริงๆเลยกูเกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นนะใครมันโง่เหมือนมึงนะไม่เคยเจอว่าคนอย่างมึงมันจบมาได้ยังไงวะทหน่วยควยเนี่ยหรือว่ามึงไปจ้างจบมาวะหรือว่ามึงไปขอกอไก่กอกามาเหรอกูถามเนี่ยหรือว่าไปแลกข้าวสารมากูถามหน่อยฮะยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยอะโง่แล้วโง่ซ้ำโง่ซะโง่โง่โง่จริงๆค่ะ เอฟ ซี ขา